สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูสวนดอกไม้ที่เราลองกันครับ
อากาศเป็นยังไง
อากาศร้อนมาก แล้วแม่ก็ยังจะมาวินมาก็ได้ทั้งไปดูกันไป ไม่ต้องไปยุ่งแม่ผม ไป โอ้ my god
โอ้ยเข้ามาแล้วเย็นมาก
เย็นเย็นมาก
ได้เดี๋ยว
เฮ้ยแม่เขาทำอะไรกัน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับใคร
ถ้าอยู่ จริงๆมาถ่ายรูปได้ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะอ๋อได้
เอา
จับกล้องให้นิ่งๆเลย
เป็นไงดาราไงฉันเป็นดารา
แต่ทำไมเธอเหมือนคังคกแล้วก็แก่
สวยเหรอลูก
ไม่อะคนเยอะ
โอ้โห คนเยอะจริง โอ้โห เดินเข้าไปอ่ะ
เขาบอกห้ามจับ ห้ามจับแม่อย่าจับ
ฮะ
แม่ไปแล้ว
โอ้ยแล้วตรงนู้นฝั่งนู้นสวยมากโอ้ยฝั่งนู้นสวยมาก ไปดูสิ
ชอบอันนี้
อุ้ยดอกเหมือนดอกปลอมเลยอ่ะ
เมื่อกี้เห็นคนจับ
อุ้ยเหมือนของปลอมเลยอ่ะ
เมื่อกี้เห็น
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วเหมือนของปลอมเลยวิน โอ้สวยมาก
แม่ไม่รู้
ถ่ายยัง หนึ่งสองสามว้าว สวยอะตรงนี้ เรามาที่นี่เป็นสวนก็เรียกนะพันธุ์พฤกษาของปตท.ที่ระยองสวยมากแล้วก็ค่าเข้าก็ไม่มีแบบไม่มีเก็บเลยเนาะวินเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งตรงนี้บรรยากาศก็ดีมากนะทางแบบทางเดินเข้าไปอ่ะ สวยดูเสร็จแล้วไปดูอย่างอื่นกันต่อไปเที่ยวระยองวินไป
เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันคนฝากกดแชร์กด subscribe กดดิ้งดองด้วยครับถ้าอยาก ให้ทำคลิปอะไรอีกบอกในคอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย